กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปคำทำนายของชาวราศีกันย์ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งจะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักและก็สุขภาพนะ โดยก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่องของผมมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยนะ ยังไงถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอ่ะก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะ มาเริ่มต้นดูกันเลย เจ้าชะตาชาวราศีกันย์ในเดือนนี้ ตัวคุณน่ะจะอยู่ในช่วงที่ต้องมีความอดทน ไม่ยอมแพ้กับสิ่งต่างๆในชีวิตนะ คุณน่ะจะรักษาพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็ความลับบางอย่างไว้ในใจอ่ะ โดยที่มีเป้าหมายบางอย่างที่คุณต้องการเดินหน้าไปสู่จุดนั้นให้ได้นะครับ คุณน่ะพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น ด้วยความคิดที่ลึกซึ้ง ซึ่งคุณเองก็รู้ตัวดีนะว่าคุณน่ะเป็นคนที่อ่อนไหวง่าย ชอบคิดนู่นคิดนี่อ่ะแต่คุณก็สามารถกดข่มเอาชนะความรู้สึกต่างๆเอาไว้ได้อะ หรือว่าสถานการณ์ที่ไม่ดีแย่ๆเหล่านั้นน่ะ คุณก็ควบคุมมันไว้ได้อย่างดีมาตลอดนะ ด้วยความมุ่งมั่นเด็ดขาดชัดเจนในตัวเองอะ อนาคตที่จะถึงเนี้ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ มีการพลิกผันในบางสิ่งอะที่คุณคาดไม่ถึงเลยอะ ดูสิ่งต่างๆมันจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดและคาดการณ์เอาไว้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันน่ะ ไพ่ใบนี้ก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้อยู่ตลอดไปนะมันก็ยังมีหนทางที่มันจะพลิกกลับมาสู่สิ่งที่คุณต้องการได้อยู่เสมอ ช่วงนี้คุณจึงมาอยู่กับตัวเองนะ เป็นการรักษาความรู้สึกที่ดีในตัวเองเอาไว้อะ ยังมีความหวังถึงสิ่งดีๆอะที่มันจะสามารถมาสู่ตัวคุณได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สถานการณ์รอบตัวในช่วงนี้มันอาจจะดูหยุดนิ่งนะ คือหนทางที่คุณจะเดินหน้าไปสู่เป้าหมายในตอนนี้มันอาจจะไม่คืบหน้าสักเท่าไหร่อะ แต่จริงๆแล้วอะ ชีวิตของคุณน่ะก็ยังคงมีความสุข มีความมั่นคงที่ดีอยู่ คุณยังคงสามารถดำเนินชีวิตเดินหน้าต่อไปได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรมากนะ คุณน่ะมีความสมบูรณ์พร้อมที่ดีในตัวเอง พร้อมที่จะหยิบยื่นมอบสิ่งดีๆกับผู้อื่นด้วย รวมๆแล้วนะ แม้ว่าคุณจะอยู่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง มีความผันผวนในสิ่งต่างๆอ่ะ แต่ว่าคุณก็ยังมีความมั่นคงที่ดีในชีวิตอยู่นะครับเนี่ย ได้อยู่กับครอบครัว หรือสังคมเพื่อนฝูงที่อบอุ่น มีความสุขที่ดีเลยทีเดียวนะ นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้าง หน้าไพ่ด้านการงานเนี่ยใบแรกเป็นไพ่สามถ้วยนะ ตัวคุณเนี่ยก็ยังสามารถทำงานอย่างมีความสุข อยู่ท่ามกลางสังคมคนรอบข้างเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานที่ดีอ่ะ บางทีเดือนนี้อาจจะมีการเฉลิมฉลองปาร์ตี้สังสรรค์ระหว่างคุณกับเพื่อนก็ได้นะ แล้วไพ่หกดาวบอกว่ามันอาจจะมีการเดินหน้าเดินทางไปสู่หนทางใหม่ๆในชีวิตที่มันดีขึ้น เพื่อไปทำในหน้าที่การงานใหม่ๆในชีวิตของคุณนะ ซึ่งอาจจะเป็นตัวคุณเองหรือว่ามีคนออกไปจากตัวคุณก็ได้นะนี่แหละก็เป็นสิ่งที่คุณไม่คิดฝันว่ามันจะต้องเกิดขึ้นนะในเรื่องราวเหล่านี้แต่ว่าคุณก็ยังสามารถรักษาสัมพันธภาพที่ดีกับคนต่างๆเอาไว้ได้นะครับ สถานการณ์ต่างๆเนี่ยไพ่คิงเหรียญเนี่ยก็ยังมีความมั่นคงที่ดีอยู่บวกกับคิงไม้เท้าเนี่ยคุณก็เห็นช่องทางการเจริญเติบโตก้าวหน้าที่ดีทางการงานอ่ะเห็นถึงเป้าหมายดีๆในชีวิตนะที่จะสามารถเดินหน้าต่อไปได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้เราดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้บอกให้คุณนะถามถึงใจตัวเองให้ดีๆนะครับว่าคุณคิดแล้วก็ต้องการสิ่งไหนในชีวิตทางการงานของคุณกันแน่เพราะว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถยึดถือยึดมั่นให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างที่ใจคุณต้องการได้ไง บางทีอ่ะการเปลี่ยนแปลงที่ว่ามาเนี่ยอาจจะทำให้คุณเนี่ยเผลอตัวเผลอใจไปทำสิ่งที่มันขัดจากสิ่งที่คุณเป็นและต้องการจริงๆทางการงานน่ะ เนี่ยคุณต้องยึดมั่นในเป้าหมายที่คุณต้องการที่แท้จริงเอาไว้ด้วยนะครับ อย่าหลงไหลไปกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาในชีวิตได้ง่ายๆอ่ะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างนะ หน้าไพ่ด้านการเงินในเดือนนี้ดูคุณจะต้องมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายทางด้านการเดินทางเกิดขึ้นมาบ่อยๆของคุณนะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการต้องซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมที่อยู่อาศัยของคุณด้วยอ่ะ คุณจะเน้นการใช้จ่ายในช่วงนี้เป็นพิเศษในเรื่องพวกนี้นะครับ แล้วไพ่แปดดาบบอกว่าคุณอาจจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงในการใช้จ่ายในสิ่งต่างๆตรงนี้ได้อ่ะ มันเลยทำให้คุณน่ะไม่สามารถที่จะมีการเคลื่อนไหวหรือว่าใช้เงินให้มันตามใจตัวเองได้อย่างที่คุณต้องการอ่ะเพราะคุณจะมีภาระตรงนี้ค่อนข้างเยอะไง แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะไพ่สี่ไม้เท้าก็ยังบอกอยู่ว่าตัวคุณน่ะก็ยังคงมีสถานะที่ดีทางการเงินที่มั่นคงอยู่อ่ะ อาจจะต้องควบคุมรายจ่ายแต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากอ่ะ แล้วไพ่อัศวินดาบบอกว่าคุณเนี่ยต้องมีความเด็ดขาดจริงจังในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะจะมาทำตัวปล่อยตัวปล่อยใจ สบายๆชิวๆในการเงินไม่ค่อยได้ในเดือนนี้สักเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยต้องมีความเข้มงวดจริงจังมีระเบียบกับตัวเองให้มากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง อืมคุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงโปรเจกต์ใหม่สิ่งใหม่ๆที่คุณต้องทำที่มันจะเกิดขึ้นมานะ คุณอาจจะต้องใช้เงินไปกับสิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังจะเดินหน้าทำกับสิ่งนั้นน่ะเจ้าชะตาบางท่านน่ะอาจจะต้องใช้เงินในการปลูกบ้านสร้างบ้านที่อยู่ใหม่ของคุณน่ะ หรือแม้แต่เป็นการลงทุนเพื่อเดินหน้าไปทำในหน้าที่การงานใหม่ๆของคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเนี่ย อืมทีนี้เรามาดูความรักกันบ้างนะครับให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองหรือว่าคนที่มีคนคบหาดูใจกันแล้วนะครับ หน้าไพ่ความรักของคนที่มีคนรักคู่ครองหรือว่าคนที่มีคนคบหาดูใจเนี่ยไพ่สิบถ้วยบอกว่าคุณน่ะก็ยังมีความรักมั่นคงที่ดีกับคู่ของคุณอยู่นะดูรวมๆแล้วอ่ะมันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเลยอ่ะแต่ทีนี้มันอาจจะมีการคิดมากระแวงสงสัยตัวกันและกันขึ้นมาเพราะว่ามีใครบางคนนะที่ต้องเดินหน้าทุ่มเทให้ความใส่ใจกับเรื่องการงานให้มันมากขึ้นนะตัวคนคนนี้อาจจะทำอะไรโดยที่ไม่บอกให้อีกฝ่ายได้รับรู้ไง พอมีสิ่งที่ไม่เปิดเผยเป็นสิ่งที่ปิดบังกันนะก็เลยทำให้คิดมากกัน แล้วก็บวกกับที่ว่าให้ความใส่ใจกับเรื่องการงานมากกว่ามันเลยทำให้สถานการณ์ความรักในตอนนี้มันดูหยุดนิ่งราบเรียบไม่ค่อยมีอะไรที่มันหวือหวาให้รู้สึกว่าความรักมันมีความสุขอย่างที่ควรไงตรงนี้ก็เป็นที่มาของความคิดมากได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เราดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็บอกว่าให้คุณนะเดินหน้าก้าวหน้าต่อไปในเรื่องความรักของคุณนะคุณอาจจะมีความคิดระแวงสงสัย มีการหยุดชะงักลงไปทางความรักอะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าความรักของคุณมันจะมีปัญหานะคุณแค่มีความรักใคร่ที่ดีมีความมั่นคงที่ดีกันอยู่ในใจกันนะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องให้ความใส่ใจกับเรื่องการงานมากเป็นพิเศษเท่านั้นเองอะ เนี่ยคุณยังคงสามารถยึดมั่นในความรักตรงนี้เอาไว้ได้นะแล้วก็สามารถเดินหน้าพัฒนาความรักกันต่อไปได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรอะ ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะครับ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยดูก็อาจจะไม่ค่อยมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในความรักของคุณมากสักเท่าไหร่นะ ไพ่แปดถ้วยอ่ะมันอาจจะต้องมีการเดินทางแยกจากเดินทางไกลระหว่างคุณกับคู่ไง ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยชอบใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะแต่ไพ่ควีนเหรียญก็บอกว่าคงไม่สามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรกับมันได้อ่ะต้องทำความเข้าใจและก็ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะหากว่าคุณชอบใครอยู่อ่ะ ก็ต้องยอมที่จะแยกจากถอยตัวกันออกมา แล้วไพ่สิบดาบเนี่ยก็ยิ่งบ่งบอกว่ามันจะมีความเสียใจ รู้สึกไม่ดีมีความพ่ายแพ้ทางความรักเกิดขึ้นในใจของคุณนะรู้สึกเหมือนกับว่ามันแทบจะเป็นสิ่งที่ล่มสลายไปในใจของคุณเลยนะเนี่ย แล้วไพ่เดอะซันเนี่ยจริงๆแล้วตรงเนี้ยมันมองไปได้สองทางนะอย่างแรกเลยในทางร้ายๆอ่ะคุณอาจจะไปพบเจอความจริงบางอย่างที่มันบ่งบอกถึงว่าความรักเนี่ยมันไม่สามารถเดินหน้ากันต่อไปได้แล้ว หรืออีกแง่หนึ่งอ่ะหากมองในแง่ดีก็คือถึงแม้ว่าจะมีความห่างไกลกันอ่ะคุณก็มารู้สึกเครียดกังวลกับสิ่งต่างๆในความคิดของคุณแต่ว่า มันก็ยังมีสิ่งที่ดีอยู่อ่ะที่ยังสามารถหล่อเลี้ยงให้คุณมองในเป้าหมายในอนาคตข้างหน้าได้ทางความรักที่คุณมองกับคนคนนี้อ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็คงเป็นเรื่องราวที่ต่างกันไปในเจ้าชะตาของแต่ละคนนะครับ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง อืมไพ่ใบนี้ผมก็รู้สึกถึงสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะทางด้านความรักอะแม้ว่าสิ่งที่คุณจะพบเจอเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่แย่เลวร้ายสักแค่ไหนก็ตามอะแต่ท้ายที่สุดแล้วอะมันจะมีความจริงบางอย่างที่มันปรากฏขึ้นมาให้คุณได้รับรู้ว่าจะเอายังไงกับความรักครั้งนี้ดีอะตัวคุณอะจะได้รับคำตอบที่มีอยู่ในใจตรงนี้มานานนะที่คุณคิดฝันกับใครบางคนเอาไว้อะ เนี่ยได้รับรู้กันสักทีนะครับว่าจะเดินหน้าต่อไปหรือว่ายังคงมีความหวังที่ดีที่จะรอในการเดินหน้าทางความรักกับเขาอีกครั้งหนึ่งอะ คำตอบต่างๆเนี่ยมันจะปรากฏขึ้นมาในเดือนนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างนะ ด้านสุขภาพเนี่ยคุณก็ต้องระวังเกี่ยวกับโรคทางสายตาหรือว่าอุบัติเหตุจากการมองเห็นการที่มองอะไรที่มันไม่ค่อยชัดเจนอะ รวมไปถึงการที่ทุ่มเททำงานหนัก ทำงานที่เยอะมากเกินไปไง อาจจะพักผ่อนน้อยแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับความวิงเวียนเวียนหัวเลือดลมต่างๆอาจจะเป็นโรคภัยที่เกิดขึ้นมาตามอายุที่มันเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับเนี่ย และไอ้ความจริงจังมากเกินไปของคุณเนี่ยอาจจะมีการคิดมากกังวลกับสิ่งต่างๆก็ต้องระวังเรื่องความเครียดเอาไว้ด้วยอะ ในเดือนนี้คุณก็อย่าหักโหมทำอะไรให้มันมากเกินไปนะครับ ก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีกันย์นะพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในชีวิตหาทางออกที่ดีในเรื่องราวต่างๆได้นะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงไร้โรคภัยไข้เจ็บนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ